ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์ในช่องของ Fortuner MU-X นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาอัปเดตในส่วนของ ISUZU MU-X นะครับ 3.0 NAVI ตัวขับ 2 ปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์ 149,000 นะครับผมตีเป็น 150,000 ละกันนะครับกำลังพอดีนะครับเลขไมล์ถ้าเทียบกับปีแล้วถือว่าน้อยมากนะครับคันนี้บอกเลยว่าราคาดีด้วยครับเป็น 3.0 ขับ 2 NAVI ที่ออปชั่นครบๆนะครับราคาแค่ 659,000 เท่านั้นนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะครับแล้วก็ออปชั่นต่างๆเหนือกว่าในส่วนของตัว Fortuner แน่นอน นะครับคันนี้นะครับเราทำการปรับสภาพอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ่มที่มันแตกนะเบิกศูนย์ให้นะครับแล้วก็พวกยางพวกอะไรที่มันเสื่อมสภาพเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเนาะออปชั่นครบๆนะครับหน้าจอกลางมีให้แล้วเรียบร้อยเบาะหนังรอบคัน นะครับคันนี้เป็นในส่วนของตัวดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือตัว ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับใครคิดว่า 3.0 มันเปลืองนะครับคิดผิด อยู่ที่ 14 กิโลต่อลิตรครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายคันนี้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตามหาเครื่องยนต์ 3.0 ขับ 2 คิดว่าตัว 4 wheel มันไม่ได้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับผมแนะนำคันนี้เลย นะครับราคาดีๆซื้อสดผมว่าราคาดีที่สุดแล้วนะครับราคาไม่เกินล้านแต่ได้รถครอบครัวนะผมแนะนำรถคันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัว 3.0 4 wheel นะผมมีนะครับผมมีนะ2คันจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็จอดอยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็ในส่วนของ Fortuner นะครับมีให้เลือกมากมายแน่นอน นะครับผมมี3สาขานะ Fortuner MU-X ผมมีรวมๆกว่า100คันครับ เข้ามาแล้ว กดติดตามผมด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอนช่องนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ISUZU นะครับตัว MU-X 3.0 ขับ 2 เป็นตัว NAVI นะครับปี 2018 เลขไมล์แสน กับอีก 49,000 นะครับผมตีเป็น 150,000 แล้วกันเพราะว่าอีกนิดๆก็กำลังจะ 150,000 นะครับกำลังจะ 150,000 นะครับถ้าเทียบกับปีแล้วถือว่าเลขไมล์น้อยมากกับทะเบียน 7634 นะครับกระจังด้านหน้าโครเมียมนะครับโครเมียมของแท้ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับ daytime นะครับไฟตัดหมอกครบจบแล้วเรียบร้อยเก็บระหว่างกันชนนะครับถือว่าสวยถือว่าโอเคและเป็นสีพื้นฐานด้วยพี่ นะครับสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายอีก10 ปีไม่มีเบื่อแน่นอนนะอีกสี เราทำการ เคลือบให้นะครับทำการขัดเคลือบนะก่อนส่งมอบอีกรอบนึงนะครับรถสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกที่เป็นโครเมียมตรงนี้นะครับอันนี้เราทำการเปลี่ยนให้นะครับผมไม่ปล่อยขายสภาพอย่างนี้ให้แน่นอน นะครับอันไหนที่มันไม่ดีนะรถมือ2เป็นเรื่องปกติครับรถใช้งาน นะครับแต่ถามว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือไม่นะครับไม่มีแน่นอนถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเราไม่รับเข้ามาแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าพบตอนซื้อไปแล้วนะครับผมรับซื้อคือ 100% เดี๋ยวเรื่องที่มาผมเอามาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมไปไฟต่อเอง นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวยาง Goodyear นะครับเป็นยาง SUV เลยนะ นะครับปี 2023 นะครับพี่ก็เอาไปใช้งานยาวๆในส่วนของระบบเบรกเป็นดิสหน้าดิสหลังเรียบร้อยนะครับปีกนกอิสระมีให้นะครับบอกเลยว่าความนุ่มนะนุ่มกว่าในส่วนของตัว Fortuner แน่นอนและที่สำคัญในส่วนของตัวบันไดนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคทั้งหมดกันสาดไม่มีให้เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปีนขึ้นดูหลังคา แป๊บหนึ่ง นี่ครับ สภาพหลังคาถือว่าสวยนะครับคลิปฉลามครบจบนะครับขายึดแหลกอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเค 659,000 นะครับ สีพื้นฐาน นะครับสวยนะผมว่าเป็นสีที่ มันยังไงอ่ะ อีก10 ปีก็ไม่มีเบื่อนะ <laughs> ส่วนมากคนตามหาสีขาวเยอะนะรุ่นนี้นะครับแต่สีขาวส่วนมากเข้ามาปุ๊บออกปั๊บเลยเพราะว่าจะมีในส่วนของลูกค้าที่เขาจอง pre-order ไว้อยู่นะครับคือเขาจองมา10,000แล้วให้เราหาในส่วนของตัวรถให้นะครับรถมาแล้วมันก็จะเป็นคิวนะ คือคิวที่1คิวที่2คิวที่3นะครับถ้าอยากได้จอง pre-order ได้เหมือนกันให้ทางเพชรยนต์หารถให้นะครับผมขอเวลาหารถประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับทำไมหาช้าจังคุณแมนนะครับ ปกตินะครับถ้าหารถเกรด A จริงๆนะมันเกิน2 อาทิตย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการซื้อรถ ในการรับรถเข้ามานะครับทางจัดซื้อกับทีมช่างต้องเข้าไปตรวจเช็ครถอีกรอบนึงก่อน นะครับแต่ถามว่ารถถูกๆผมซื้อมาทำเอามาขายได้เลยไหมทำได้ครับไม่เกิน3 วัน นะครับแต่รถที่นำเข้ามามันไม่ใช่เกรด A นะครับเราจะเน้นในส่วนของรถที่เป็นคุณภาพเท่านั้นนะครับสามารถจอง pre-order ได้นะครับให้ผมหาให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Fortuner นะ Legender อย่างเงี้ย 2.8 Sigma 4 อะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งตัว GR นะครับแต่ตัว GR ผมไม่ค่อยเอาเข้ามาขายสักเท่าไหร่นอกจาก pre-order อย่างเดียวนะครับเพราะว่าราคามือ 2 จะค่อนข้างที่จะสูงหน่อย นะครับเอามาจัดไฟแนนซ์ผมว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ถ้าซื้อสดยังไงก็คุ้มนะครับให้ผมหาให้ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าซื้อสดลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายแวตต่อปีนะครับจ่ายแวตในส่วนของคนละครึ่งกับทางเต็นท์อันนี้ผม ในส่วนของเงื่อนไขผมแล้วกันนะครับเพราะว่ารถที่ผมเอามามันจะเป็นรถประมูลนะครับไปประมูลแย่งเข้ามา ถ้าเป็นในส่วนของตัว GR นะครับ Fortuner นะอันนี้พูดถึง Fortuner นะครับแวตคนละครึ่งกับทางเต็นท์คือ 3.5 นะครับรถเอาเข้ามาแล้วผมต้องเอามาชงเอามาทำอะไรนะมันอยู่ใน 3.5 ที่ลูกค้าเสียให้นี่แหละ นะครับแล้วก็ในส่วนของแวตอีกครึ่งนึงเป็นภาระของทางเต็นท์ไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญหัวน็อตคันนี้ถือว่าสวยเลยนี่ครับ ถือว่าสวยนะสภาพดีๆนะครับตัวยางอยู่ในสภาพดีๆแบบนี้เบาะแถวที่3นะครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหลังแถวที่3ที่วางแก้วมีให้ นะครับแล้วก็จอกลางด้านบนมีให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของช่อง DC 2 โวลต์ให้ ที่ใส่ของตรงนี้จะใส่รองเท้าหรืออุปกรณ์เครื่องมือช่างก็ได้นะครับชุดแม่แรงจะอยู่ฝั่งเนี้ย นะครับชุดแม่แรงจะอยู่ฝั่งเนี้ยถือว่าสวยด้านหลังนะครับตัวประตูตัวอะไรก็อยู่ในสภาพดีอันนี้คือสันเหลี่ยมฝั่งขวาผมขออนุญาตปิดประตูก่อนแล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆเนาะนะครับ มา อันนี้คือฝั่งขวานะครับสวยนะครับไม่ตกรุ่น นะครับยังไงสไตล์นี้ก็เป็นสไตล์ที่อีก10 ปีก็ยังอยู่คงอยู่แบบนี้นะถามว่าตัวหน้าใหม่มันผมว่ามันดูล้ำเกินนะมันดูล้ำมันดูทันสมัยก็จริง นะครับแต่ในส่วนของหน้าเก่ายังคงคลาสสิกของตัว MU-X อยู่นะครับ ยัง Mu 7ผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันนะครับ Mu 7มันจะออกเป็นหน้าเป็นตัวข้าวหลามตัด นะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่า อยู่ในทรงที่ดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะทรงซิกแพคแบบนี้เบาะเนี้ยขาวสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับทำการสปาแล้วรอบนึงนะครับเหลือสปาอีกรอบนึงก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเพราะว่าในส่วนของเวลาเราจอดตั้งขายจอดอะไรนอกในกรุงเทพฝุ่นมันเยอะนะครับมันก็จะมีฝุ่นลงอะไรลงมั่งนะครับผมก็จะมีการสปาให้อีกรอบนึงก่อนส่งมอบให้ลูกค้ารถหอมแน่นอน นะครับขัดเคลือบเงาให้อีกรอบหนึ่งนะลูกค้าสามารถเอาไปเคลือบแก้วได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าสวยนะในส่วนของด้านหลังจอกลางมีให้นะครับแล้วก็ข้อดีของ MU-X คันนี้นะครับคือกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงออโต้พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับอันนี้คือกระจกของแท้ของ MU-X เลย นะครับหน้าจอก็แสดงผลอยู่ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะมันใช้งานกันยังไงนะครับเบาะคู่หน้าก็ไม่ขาดยืดตัวนะครับในส่วนของ ตัวที่มันแตกนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนะมันจะเป็นก้านตรงแบบนี้นะครับไอ้ที่มันแตกเราก็ทำการเบิกศูนย์มาเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเราไม่ขายสภาพอย่างนี้ให้แน่นอนนะครับอันไหนที่มันเสียหายเราทำการแก้ไขให้นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตนี่สีสวยเลยพี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นยางพวกนี้นะที่มันไม่มีนะบางคันที่ลูกค้าดูมันไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับเราหามาใส่ให้ นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าผมขายรถนี่ 100% อยู่แล้ว นะครับ ผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันเนาะ ผมอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้กินเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักบ่าย 2แล้วนะครับก็เพิ่งจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไป2เคสนะครับก็ รถคันนี้มันจอดอยู่ก็เลยมารีบรีวิวเดี๋ยวคนอื่นขยับก่อนนะครับ ขออนุญาต โอเคเสียงเครื่องยนต์นี้ปกตินะครับนี่หน้าจอสวยนะนี่ครับ มีจอแสดงผลแบบวิดีโออยู่ตรงนี้เลยนะแต่ถ้ามันเกะกะตานะครับก็กดปิดมันก็หายไป อันนี้คือนวัตกรรมของ MU-X เลยนะ ผมว่าดีนะ ไม่ต้องมาติดกล้องเพิ่มไม่ต้องมาอะไรเพิ่มนะแถมมาให้เลย แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด7นิ้วนะครับมี Navi ในตัว นะครับผมขออนุญาตแป๊บนึง นะครับ นี่ครับระบบนำทางนะครับ Navigator นะครับเป็นระบบภาษาไทยแล้วเรียบร้อยพี่นะครับตัวนี้เป็น GPS ในตัวเลยนะเชื่อมต่อดาวเทียมนะครับก็เวลาการอัปเดตอะไรเงี้ยมันก็เชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 149,955 กิโลเมตรนะครับพวงมาลัย multifunction ยังไม่ full นะครับถ้า full จะมีในส่วนของ Paddle Shift ให้แต่คันนี้ ยังมีในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับมีให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีครับเป็นวัสดุ โพลียูนิเทนนะครับวัสดุนี้อีก10 ปีก็ยังคงอยู่อย่างนี้นะครับทนมาก ถือว่าใช้วัสดุได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวกล้องก็ใช้งานได้ปกติ นี่ครับที่วางแก้วอยู่ในสภาพดีปกติแบบนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วเนาะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ DDI นะครับระบบหัวฉีดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับที่ประหยัดน้ำมันมากอยู่ที่ 14 นะครับถ้าเป็น 3.0 สมัยก่อนจะอยู่ที่ 12 นะครับถามว่ามันต่างกันเยอะไหมมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแต่นวัตกรรมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเขาก็ปรับปรุงมาใหม่แล้วนะครับเป็น Blue Power ที่สำคัญในส่วนของหัวน็อตนี่ 100% ครับไม่เคยถูกถอด นี่ครับสีเดิมรอบคันนะครับตอนมันมาใหม่มันก็จะออกดำๆหน่อยนะแต่เรามีน้ำยาสลายคราบนะครับมันก็จะดูใหม่ๆหน่อย นี่ครับถือว่าสวยแต่ร่องการใช้งานมีนะครับเห็นได้ชัดนะครับแบตเตอรี่เกิน2ปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมมีการเปลี่ยนให้นะครับน้ำมันเครื่องก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าเข้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว nameplate นะครับตัวเลขคมๆคานด้านหน้านะครับสวยๆแบบนี้ ใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้แผ่นกันความร้อนก็ไม่ได้มีฉีกขาด ก็ถือว่าคันนี้นะครับถ้าลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ก็พอดีแหละนะผมเบิกของเบิกอะไรมาใส่ให้พอดี นะครับ ได้รับรถสวยๆแน่นอนนะครับหรือใครอยากซื้อสดเนาะนะครับติดต่อผมมาได้นะครับ จองกันเข้ามาได้ นะครับแล้วก็ถ้ามาดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบยินดีคืนเงินให้ทุกกรณี นะครับนะไม่ชอบคันนี้มาดูรถแล้วไม่ชอบนะผมก็คืนให้เต็มจำนวน นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ